เขาไม่ให้เรียนเพราะว่า เขาคงจะดูแล้วประเมินว่าเราอาจจะมองไม่เห็น แต่ผมคิดว่าเมื่อตอนเด็กๆตอนนั้น คิดว่าถ้าได้เรียนก็คือถ้านั่งแถวหน้า ก็น่าจะได้ ตั้งแต่เด็กมาก็คือ ที่บ้านเขาทำขนมจีน ทั้งหมู่บ้านก็ทำเยอะ แล้วเขาก็ต้องจ้างคนเขียนน้ำรับจ้าง ก็คือเราเขียนน้ำรับจ้างแล้วก็เก็บตังค์หาตังค์ใช้เองมาตลอด พอโตขึ้นหน่อยก็ทำงานกับพ่อมาเรื่อยๆพ่อ ผม ก็คือทำก่อสร้าง มีอาชีพรับเหมาก่อสร้าง แบกปูนผสมปูน วางเรียนรู้ไปแล้วก็คือตะปูนี่ก็คือ ตีได้เลยไม่ต้องใช้สายตา เบื้องต้นเลยคือตีกลองเป็นอาชีพก็คือ ทำก่อสร้างไปด้วยตีกลองไปด้วยถ้าเว้นจาก มีงานเข้ามา ก็จะไปเล่นดนตรีงานก่อสร้างก็จะไม่ทำ เราจะใช้ชีวิตพยายามทำชีวิตให้ปกติที่สุดคุณทำอะไรผมก็จะทำได้บางสิ่งบางอย่างคุณไม่กล้าทำแต่ผมกล้า
ด้วยบทเพลงแห่งชีวิตของสุชาติ นาวิมาน หนุ่มพิการจากที่ราบสูง เขาได้ก้าวเดินสู่เมืองหลวง เมืองแห่งความหวัง เพื่อแสวงหาโอกาส โอกาสที่จะค้นหาคุณค่าในตัวเอง
ครั้งแรกพอไปเล่นเปิดหมวก เพราะไม่มีตังค์ที่กินข้าวมาเปิด หลังจากที่เรามาจากบางพลี ไปทำงานจำได้ว่าไปทำงานทาสีกันก่อน เราขัดประตูบ้างขัดวงกบขัดหน้าต่าง จนตรงนั้น มันจะเริ่มเสร็จแล้วมันจะไม่มีงานที่จะรองรับเราแล้วก็ต้องเข้ามาเปิดหมวก เปิดหมวกครั้งแรก เราคิดมากว่าโชคชะตาเราทำไมเหมือนจะ เลวร้ายลงทุกทีบางครั้งเปิดหมวกไปก็ร้องไห้คิดถึง ตอนที่เราอดข้าวตอนที่เราไม่มีตังค์จะกินข้าวเรามาทำไมชีวิตเราเป็นแบบนี้ทำไมเราต้องมายืนแหกปากตะโกนบนสะพานลอยให้คน เดินไปเดินมาเขารับรู้รับฟัง ยังไม่ได้คิดว่ามันจะเป็นอาชีพตอนนั้นคิดว่าหาตังค์กินข้าวก่อนดีกว่าแต่พอทำไปทำมาปุ๊บมันเริ่มชอบซึมซับเข้ามาเรื่อยเริ่มชอบเริ่มมันเริ่มเรียนรู้ว่าการเปิดหมวกได้ผ่อนคลายแล้วก็ได้ร้องเพลงตามที่เราชอบได้ทำในสิ่งที่เราอยากจะเป็นแล้วมันจะค่อยๆดึงความรู้สึกข้างในออกมาเรื่อยๆบางสิ่งบางอย่างมันเก็บกดอยู่ในใจลึกๆมันได้ผ่อนออกมาทำให้จิตใจเราจากที่เป็นคน ก้าวร้าวเป็นคนอารมณ์ร้อนทำให้เรานิ่งลงเราเย็นลง
เช้ามาก็หิ้วกีตาร์ออกไปเปิดหมวกแล้ว เปิดหมวกฟิวเจอร์พาร์ค บ่ายๆกลับบ้านมาเย็นออกไปอีก กลับมาอีกรอบดึกๆออกไปอีกรอบมึงสู้แบบหาตังค์อย่างเดียว เพื่อสร้างฐานะ ส่งเงินให้บ้านด้วย สู้ชีวิตทั้งที่หนังสือก็ไม่รู้อะไรก็ไม่รู้ตาก็มองไม่เห็น
การที่ผมทำงานทุกวันนี้ผมถือว่าผมทำงาน เอาเสียงเพลงแรกมาผมก็มีสิ่งที่ขายผมคิดอย่างนี้ คือขายเสียงนี่แหละแลกตังค์กับพวกคุณมา ก็เหมือนที่ผมไปเล่นเพลง ให้เขาปัดความรำคาญยื่นตังค์มาให้ไปเถอะ สวัสดีครับพี่ฟังเพลงไหมครับ ไม่ฟังแต่ยื่นตังค์มาให้ผมไม่รับนะครับไม่เอา มันไม่มีคุณค่า
อน แผ่น สุเรียนแห่นอาลา
ผมไม่ได้คิดว่าเขาตาพิการผมคิดว่าเขาคือเพื่อนผมร่วมงานกับผม คนอื่นเขาอาจจะคิดยังไงผมไม่รู้แต่ว่าผมมา ทุกอย่างเสมอกับผมหมดทุกอย่าง
แสงจันนวล จนใจข้า คิดถึงถิ่นที่จากมา คิดถึงท้องนาบ้านเรือนที่เคย
ด้วยอาชีพที่พอเลี้ยงดูตัวเองได้ สุชาตินาวิมานจึงรู้ถึงคุณค่าในตัวเอง ไม่เพียงแค่นั้น สุชาติรวมกลุ่มยอดตองอาสากับเพื่อนๆ เพื่อเพิ่มคุณค่าและศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ ด้วยการเป็นผู้ให้ ให้ในสิ่งที่เขาเคยขาดหายในวัยเยาว์
ไปให้แรงเข้า
ก็คือให้ยอดตองเนี่ยนะฮะอาทิตย์หนึ่งก็จัดเวลาให้ไปถ้าวันหนึ่งซึ่งเราจะหาตรงเนี้ยให้กับเด็กๆแล้วก็เอาตังค์ส่วนนั้นมาเป็นซื้อสมุดซื้ออะไรบริจาคเราหาทุนการศึกษาให้เขาเราหาหนังสือหาอะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นผมก็เปิดแถวหน้าหมู่บ้านแถวเนี้ยเอาเวลาช่วงบ่าย 2ไปถึง4 โมง 5 โมงเย็นทุกวันเปิดหน้าหมู่บ้านไม่ต้องไปไกลผมก็จะประกาศว่า ถ้าใครไม่อยากบริจาคเป็นเงินไปซื้อสมุดมาบริจาคต่อก็ได้นะครับ ทุกวันอาทิตย์เพื่อนว่างมาไปลุยกันที่ฟิล
มันไม่ใช่ว่ามันเป็นการสร้างภาพของการบริจาคว่าต้องไปบริจาคต้องมีรูปภาพสวยๆต้องเอามาอวดเพื่อนจริงมันไม่ใช่ ทำจริงๆคือเขาไม่มีจริง เขาก็ขอมาขอผมก็ไม่รู้จะช่วยได้มากแค่ไหนแต่ผมช่วยเต็มที่นะอาจารย์นะแต่ละโรงเรียนที่เราไป เราก็ให้จริงได้มาเท่าไหร่เราก็ให้หมด ไม่มีหักค่าใช้จ่ายไม่มีอะไรไว้แม้แต่อย่างเดียวก็ทำเรื่อยมาจนถึงทุกวัน
กลุ่มยอดตองอาสาเป็นกลุ่มบุคคลที่ไม่ขึ้นกับหน่วยงานใดไม่ขึ้นกับองค์กรใดนะครับ เป็นกลุ่มบุคคลที่มีหัวใจดวงเดียวกัน แล้วก็รวมกลุ่มกันขึ้นมาใช้เวลาว่างหลังจากการทำงานนะครับ ให้เป็นประโยชน์นะครับ
ในการทำโครงการเนี่ย พี่ชาติ ไป เปิดหมวกด้วยกันไหม ตั้งแต่ทำโครงการมาด้วยกันนะเขาไม่เคยทำ ไม่เคยพูดว่าไม่ได้
การเปิดหมวกมันมีคุณค่ามากมากมากกว่าคำว่า ฉันมี 2,000 ไว้ฉันไม่ต้องเปิดหรอกฉันไม่ต้องมาเหนื่อยหรอก ฉันหยอดลงตู้เลยไงการที่เราทำแบบนี้ คุณค่าของมันเยอะมากบาทหนึ่ง สลึงหนึ่งที่คนเอามาให้เนี่ยมันคุณค่ามันสูงค่ามากสำหรับจิตใจที่เรามอง การที่เรา <coughs> ไม่ได้เรียนมันเก็บกดอยู่ในใจลึกๆว่าเราได้เป็นผู้ให้ เราสุขใจมากกว่า ได้ความสุข ความอิ่มเอิบใจความสุข ความกระอิ่มในใจว่าเฮ้ยเราก็เป็นคนที่ มีคุณประโยชน์กับสังคมบ้างอยู่นี่หว่า
ผมอยากให้คนเข้าใจคนพิการมากให้มากกว่านี้ อยากให้คนมองเห็นคุณค่าของคนพิการให้มากกว่านี้ พวกผมก็ทำอะไรได้ทำคุณประโยชน์ให้สังคมได้ ผมก็มีค่ามีคุณค่าเหมือนกัน
คุณค่าของคนเราไม่ได้สิ้นสุดเพียงแค่ เราได้สร้างหรือทำสิ่งดีๆให้กับตนเองมากแค่ไหนเพียงไรเท่านั้น แต่ขึ้นอยู่กับว่าสิ่งดีๆที่เราทำลงไปนั้น ได้ถูกแบ่งปันเผื่อแผ่ไปถึงผู้อื่นบ้างหรือไม่
สิ่งที่สำคัญที่สุดในความเป็นมนุษย์ก็คือ อยู่แบบมนุษย์ทั่วไปไม่ต้องเบียดเบียนคนอื่น ไม่สร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นถ้ามีโอกาสได้ให้ก็ให้บ้าง ตามที่ตัวเองให้ได้การให้ธรรมะการให้ภูมิปัญญากับคนที่เขาไม่รู้ ในสิ่งที่เรารู้ การแบ่งปัน ในสิ่งที่เรามีในสิ่งที่เรารู้ให้เขาให้คนอื่นเขา ในขณะที่เขาไม่รู้ผมว่าเป็นสิ่งที่